ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็มาแปลกหน่อยนะฮะมาถึงยืนยิงมอนเลยนะครับผมไม่ได้มายืนพูดคุยกันแบบปกตินะครับแน่นอนครับผมว่ามีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมก็คือจะเป็นกิจกรรมของช่วงเทศกาล songkran นั่นเองนะครับแต่บอกเลยว่ากิจกรรมนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่ไม่ได้อ่าน patch note นะครับหรือว่าไม่ได้ติดตาม Fanpage ผมเนี่ยที่อัปเดตกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีทางรู้นะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันไม่ต้องรับ quest นั่นเองนะครับผมโอเคฮะก่อนที่เราจะไปรีวิวกิจกรรมกันเนี่ยผมมีเว็บไซต์นะครับเติมเงินเกมนะครับหรือว่าเพจเติมเงินเกม Ragnarok เพจใหม่มาฝากกันนะครับนั่นก็คือเพจโพเติมเกมนั่นเองนะครับผมก็บอกเลยนะครับผมว่าเป็นการเติมเงินที่รวดเร็วเติมไวนะครับแล้วก็ราคาคุณภาพมากๆนะครับผมซึ่งเพจนี้เนี่ยเขาจะอำนวยความสะดวกผ่านทีมวิวเวอร์นะครับผมอ่าก็แน่นอนว่าปลอดภัยนะครับผมและเพจนี้มันดียังไงนะครับผมนะนี่ครับดูราคาเลยครับผมว่าราคา rate แต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมนี่เติมได้ทั้งบัตร วี ไอ พี นะครับผมเติมได้ทั้งเหรียญแมว Big Cat Coin นะครับและเซนีด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆลองเอาราคาไปเทียบกับ อ่าราคาในเกมดูนะครับผมว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนมันประหยัดขนาดไหนนะครับบอกเลยว่าแจ่มโคตรๆนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมตอนนี้นะครับทางเพจโพเติมเกมนะครับมีโปรโมชั่นให้เราด้วยนะครับประจำเดือนเมษายนนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมไปเติมกับเพจโพเติมเกมครั้งแรกนะครับผมเขาจะแจกโค้ด Red Bull ให้ไปเลยนะครับไม่ว่าจะเติมเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยจะแจกให้ไปเลยหนึ่งโค้ดนั่นเองนะครับเท่านั้นไม่พอนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเติมเกิน สองพัน บาทนะครับผมก็จะได้รับไปเลยเพิ่มอีกหนึ่งโค้ดนะครับรวมทั้งสิ้นสองโค้ดนั่นเองนะบอกเลยว่านอกจากจะเติมได้แล้วเนี่ยยังได้ลุ้นนะครับผมหมวก Red Bull ด้วยนะครับบอกเลยว่าแจ่มสุดๆนะครับผมถ้าเกิดใครที่อยากจะลองใช้บริการของทางเพจโพเติมเกมนะครับผมโพสต์คลิปตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ไปสอบถามการบริการได้เลยนะครับผม เอาละครับผมเรามาเข้าเรื่องกิจกรรมกันหน่อยดีกว่านะครับผมกิจกรรมที่วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับมีชื่อว่า Spring Celebration เทศกาล songkran นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนเวลาตีห้าตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนเนี้ยไปจนถึง สิบแปด เมษายนเวลาตีห้าเลยนะครับผมกิจกรรมนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ตามอ่าน patch note อัปเดตต่างๆหรือว่าไม่ได้ตามเพจผมที่พยายามอัปเดตข่าวสารเนี่ยก็อาจจะไม่รู้เลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องรับ quest อะไรเลยนะครับผมก็คือมาถึงเนี่ยเราทำการตี monster ธาตุน้ำนะครับผมจะมีโอกาส drop blueprint แว่น songkran นั่นเองนะครับผมอ่านะครับมีโอกาสที่จะ drop เป็นแบบภาพแว่น songkran นะ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมก็ฟาร์มมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ยังไม่ drop เลยนะ ฟาร์ม สอง ไอ ดี เลยครับ ผมก็พยายามดูอีก ไอ ดี หนึ่งอยู่ แต่ก็บอกเลยว่า drop ยากมากนะครับผม ซึ่งมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับผม มันมีเงื่อนไขอยู่ก็คือ monster ในหอคอยนะครับ ภารกิจ dungeon หรือว่าลูกน้องที่บอสเสกนะครับผมเนี่ยมันจะไม่ drop นะครับผม อ่า แล้วบางคนอาจจะถาม เอ้ย monster ธาตุน้ำเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างพี่นะครับผม จริงๆเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้นะครับผมในสมุด แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมทำการสรุปมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตามนี้เลยรูปภาพตามเนี้ย เออ ใครอยากจะไปฟาร์มตัวไหนเนี่ยก็สามารถไปฟาร์มได้เลยนะครับ แต่บอกเลยว่ามันไม่ได้ drop กันง่ายๆเลยนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาดูหน่อยว่าผม drop หรือยังนะฮะ ปึ๊บ อ่า ยังไม่ drop เลยนะครับผม คือมัน drop ยากอะนะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมในตลาดเนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วผมก็ทำการดึงไว้แล้วนะครับผมหนึ่งอันนะ เพื่อที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะว่าไอ้แว่น songkran ตัวเนี้ยมันใช้ประโยชน์ได้ไหม หรือว่ามันแค่ limited นะครับ เพราะ songkran นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยผิดหวังกับการฟาร์มมานะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยมันยังไม่ drop นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูในตลาดนะครับผมว่า มันเป็นยังไงนะครับผมพร้อมทั้งทดสอบให้ดูด้วยนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยทำการดึงมาเรียบร้อยแล้วนะ เออ นะครับ บอกเลยว่าลงทุนนะครับเพื่อคนดูนะครับ จะได้รู้ว่ามันดีหรือเปล่า มันดีจริงไหม หรือว่ามันแค่ limited เป็นกิจกรรม songkran เท่านั้นเองนะครับ มาดูที่ตลาดก่อนนะครับ เรื่องของบูปินนะ นี่ครับ มาดูครับ นี่ ดูคนก็ drop กันเยอะแล้วนะ เป็นร้อยอันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ ห้าแสน นะครับผม ซึ่งทางเพจเนี่ยเขาก็ไม่ได้เขียนไว้นะครับผมว่าหนึ่งบัญชีเนี่ยจะมีโอกาส drop ได้กี่อัน แต่ผมคิดว่าไม่จำกัดนะครับผม อืม โอเคครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าแสน นะครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่มีดวงอยากจะดึงก็สามารถดึงได้นะครับ แต่ตัวที่ผมดึงเนี่ยดึงแบบสำเร็จรูป เพราะว่าผมอยากจะมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีขายนะครับ เพิ่งหมดไปเมื่อกี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการรับมาเลยครับ นี่ฮะ มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม นะ เดี๋ยวลองใส่ดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ปุ๊บ เนี่ย มันก็จะอย่างเงี้ยนะ เป็นสีชมพู เฟี้ยวฟ้าวนะฮะ เฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดปักสมุงสมุดเนี่ยได้อะไรครับ ได้เป็น Max เอช พี สามสิบ นะครับผม ถ้าเกิดเราทำเองนะครับ ก็จะได้ Max เอช พี อีก สามสิบ นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่ผมอยากทดสอบเพราะว่าอะไรครับผม เพราะว่ามันจะตี monster ธาตุน้ำแรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะโดน monster ธาตุน้ำเนี่ยเบาลง สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ซึ่งผมจะมาทดสอบกับไอตัวนี้เลยนะ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นกาชาที่โหดมากๆนะครับผม สำหรับไอหน้ากากน้ำแข็งแถมยังมีออฟ เอ ที เค ของผมอีก ยี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ มาเทียบกับไอหน้ากาก songkran ดูนะครับ ถ้าเกิดหน้ากาก songkran แรงกว่าเนี่ยก็น่าสนใจนะครับที่จะมาใช้ ในการตีพวกบอสกามอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับผมแต่จริงๆเนี่ยมันมีอันที่ดีกว่าแหละแต่ว่ามันจะอยู่ในเรื่องของกิลนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ยังไม่ได้แลกมานะครับสำหรับตัวนี้เลยนะฮะอันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะดีที่สุดแต่ว่ามันใช้สามร้อยแต้มแรกนะโอเคอันนี้ไว้ที่หลังละกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบ songkran กันดีกว่านะครับโดยผมจะใช้เป็น Knight สาย bash ละกันนะครับแล้วก็ลองไปตีตัวแบบ อ่า underwater บ้างนะครับผมนะเปลี่ยน map บ้างนะฮะ อ่าลองไปดูที่ underwater cave นะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะเออ ลองดูครับ โอเคมาฮะ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีธาตุน้ำเยอะมากนะครับใครที่แบบว่า เวลน้อยๆเนี่ยลองมาฟาร์มที่นี่ได้นะกดตีทุกตัวเนี่ยแม่งธาตุน้ำน่าจะทุกตัวเลยนะครับผมใน map นี้นะเออก็ลองดู list ที่ผม list ไว้ให้ละกันนะครับผมโดยผมเนี่ย จะกินอ่าไม่กินธาตุลมอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองที่หน้ากากน้ำแข็งก่อนนะครับหน้ากากน้ำแข็งแบดไปครับ ปึ๊บหนึ่งเจ็ดหกหกหนึ่งหกครับหนึ่งเจ็ดหกหกหนึ่งหกนะ ใส่หน้ากากอันนี้ดูครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งสอง หนึ่งสี่หนึ่งสองนะเมื่อกี้เท่าไหร่นะลืมครับ <laughs> ลืม หนึ่งสี่หนึ่งสองโอ้อันนี้แรงกว่าอยู่ดีครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดใครที่ไม่มีหน้ากากน้ำแข็งเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับผมเวลาที่เราจะฟาร์ม monster ธาตุน้ำนะครับแต่ถ้าเกิดกรณีที่เราเป็นสายกาชาอยู่แล้วเนี่ยเรามีหน้ากากน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าหน้ากากน้ำแข็งดีกว่านะครับผมแล้วก็อนาคตเนี่ยถ้าเกิดเราจะตีตัวธาตุน้ำจริงๆเนี่ยเราน่าจะได้เปลี่ยนเป็นไอ้รอยสักนะครับผมที่ติดตรงหน้าผากนะครับผมของกิลนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดสายประหยัดสายฟรีเนี่ยบอกเลยว่าอันนี้ใช้ได้นะเออตีธาตุน้ำเนี่ยก็คือแรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ใช้ได้อยู่นะครับผมในการฟาร์มอะไรต่างๆนะครับโดยเฉพาะ monster ตัวธาตุน้ำหลังๆอย่างเช่นไอ้ไฮด้าแดงนะครับผมหรือว่าพวก อ่าอะไรนะอโนเลียนอะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถใช้ได้นะครับผมก็หวังว่า เพื่อนๆจะไปฟาร์ม monster ธาตุน้ำกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะจริงๆก็แอบอยากให้มัน drop ได้ในคลิปนี้อยู่แต่ว่าสำหรับผมนี่ก็ไม่รู้ว่าดวงไม่ดีหรือว่ามัน drop ยากนะครับขึ้นชื่อว่าบูปินเนี่ยก็คง drop ยากแหละนะครับผมก็ยังไงใครฟาร์มกี่นาทีได้มากี่ชิ้นอะไรเงี้ยอยากจะมาขิงหรือว่าอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปหรือว่าใต้โพสต์ใน Fanpage ได้เลยนะครับผมนะส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับผมยังไงก็ติดตามทางช่องของผมได้นะฮะผมพยายามจะอัพให้แบบรวดเร็วตลอดนะครับผมตื่นมาอัพรัวๆรัวๆไปเลยนะครับผมยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมวัน songkran เนี่ยก็ไปเที่ยวนะครับก็ขอให้สนุกนะครับแต่ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ